สวัสดีครับเพื่อนๆนะมาวันนี้นะพามาชมนะ พระเนื้อผงนะว่านสบู่เลือดนะครับ นะของหลวงพ่อหม่นนะหลวงพ่อหม่นคลอง12นะซึ่งเป็นพระโบราณนะครับนะปีประมาณ 2463 ก็ประมาณ100 กว่าปีนะครับพระองค์นี้ ผมจะให้ดูชัดๆนะครับนะ นี่ครับนะพระเนื้อแท้ๆนะครับ หลวงพ่อหม่นคลอง12ครับนะไม่ต้องพูดถึงนะครับด้าน ความขลัง นะครับ ซึ่งเป็นพายุก่อนนะครับ ในช่วงนี้ก็100 กว่าปีนะครับนะพระเนื้อดูครับ สวยซึ้งๆครับ เนื้อนุ่มๆนะ เห็นไหมครับได้ของโบราณแบบนี้ไม่ธรรมดา ดูครับเพื่อนๆ 2463นะครับ ราคาก็หลายตังค์นะครับ ราคาหลายตังค์ พระแท้นะครับดูง่าย นะพระองค์นี้สภาพดูง่ายๆนะครับ พระองค์นี้เคยเห็นอยู่ในนิตยสารท่าพระจันทร์นะครับนะพระเครื่องท่าพระจันทร์แต่ว่าถูกขายออกไป ราคาไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆ นะครับเนื้อผงพุทธคุณก็มีนะครับ เอาไว้ศึกษาครับนะเพื่อนๆเอาไว้ศึกษาพระเก่าๆ 2,000 กว่าๆ 2,400 เศษๆนะครับ เท่ากับรุ่นขุดสระนะครับ เท่ากับรุ่นขุดสระเลย สวยเดิมๆครับองค์นี้สวยเดิมๆเพื่อนๆ วันนี้นะก็ผมก็ขอนะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับ กดถูกใจฝากแชร์ด้วยนะครับ